สวัสดีครับ ใครแวะใครว่างแวะเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ โอ้ย อากาศหนาวเป็นหวัด มัน มันยังไงล่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วมัน มันมีหลายคนนะนะ หนึ่งฟ้าหนึ่งตะวันพันดาว สวัสดีค่ะแอดดุยครับสวัสดีเช่นกันครับ คือ มันใกล้ปีใหม่แล้วฮะมัน มันมีหลายคนนะ ทักเข้ามาหาผมอันนี้ผมก็ ผมก็ ผมก็ตอบกลับไม่ไหวนะครับ สวัสดีครับอ่า พี่วันดี ครับสวัสดีพี่วราเมธนะฮะ สวัสดีครับ คือมันใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะคือ มันมีหลายคนนะฮะทัก ทักมาถามเลขผมอะ คือก่อนหน้านี้นะฮะ หนูแท็บเล็ตเชิญเข้ากล้องหน่อย อ่าต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้มันเอ่อ มันเชิญมันเชิญเข้ามันเชิญเข้ากล้องไม่ได้นะฮะมันขึ้นว่าไอ้ ผิดพลาดทางเทคนิค อะไรสักอย่างนี่แหละมันมันเชิญเข้าไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน จบปีนี้แต่ไม่ได้รับปีนี้นะ ไม่ได้รับปีหน้านะ รู้สึกจะเป็นที่ภูเก็ตอะ
ครับสวัสดีพี่สุบรรณนะฮะ
เห็นมันบอกงั้นนะนะ
สวัสดีพี่สายจิต อ่าบ๊อบบี้
โอ้ความไม่สบายจะรับ
มันเชิญไม่ได้อะครับ มัน
ผมความไม่สบายอ่ะ ใครจะไปรับไม่แทน
มันเชิญเข้าไม่ได้นะครับ
ต้องเลื่อนไปอีกอ่ะ
มันใน เชิญแล้วครับแต่มันขึ้นว่าอ่ามันผิดพลาดทางเทคนิคอะไรสักอย่างนี่แหละมัน มันเข้าไม่ได้อะ
เองเพิ่งไปรับไม่ใช่เหรอ เออคือเองเพิ่งรับเลยจบมากี่ปีแล้วเพิ่งรับนะ
เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะ
จบมาสามปีแล้วยังไม่ได้รับเลย
อ่า มัน มัน เข้าใกล้ปีใหม่แล้วนะครับคือมีหลายคนนะฮะ ทักมาถามแนวทางกับผม คือคือก่อนหน้านี้ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าอ่า งวดนี้ผมจะ งดวาง งวดนี้ผมจะงดวางนะฮะ ผมวางไว้แค่ในกลุ่มนะครับผมวางไว้แค่ในกลุ่ม แต่ที่หน้าเฟซเนี่ยผม ผมเริ่มจะลังเลแล้วจะวางดีหรือไม่วางดี ไอตอนแรกผมไม่อยากจะวางหรอกครับแต่ทีเนี้ย เมื่อหลายวันมาเนี่ยจนถึงวันเนี้ย มันมีคน มันมีคนจำนวนมากนะครับ เข้ามาติดตามผมอะ คนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนี่ผมก็ เริ่มใจไม่ดีแล้ว เยอะมากนะครับมันเยอะผิดปกติอะผมไม่รู้ว่า เขาเข้ามาติดตามผมเพราะอะไรทั้งๆที่ผมบอกว่างวดนี้ผมจะไม่วางผมก็เริ่มจะ เกรงใจคนที่เข้ามาใหม่ล่ะ ดีถ้าผมวางเชื่อไหม เดี๋ยวมันเฉียดแต้มอีกแน่ๆเลย โอ้ย สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามผมใหม่ๆนะฮะ หลายคนมาก ยิ่งสองสามวันที่ผ่านมานะเยอะมากนะผม ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาผมจะงดวางหน้าเฟซนะฮะ งดวางหน้าเฟซนะฮะ ต้องขออภัยท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆด้วยนะครับ เอาเป็นว่า เป็นต้นปีหน้าดีกว่า เพราะช่วงต้นปีอะผมจำได้สถิติของผมอะมันเดินดีนะที่ผม ไม่ได้ลงหน้าเฟซนะฮะแต่เอาเป็นว่าผมจะบอกไว้ว่า ผมชอบหก แล้วก็ชอบเก้า ตามสูตรที่ผมไอตามสูตรตัวเด่นของผมอะ สวัสดีครับพี่หัด พี่หัดเท้าไม่ซิ่ง นะฮะพี่ มันมีหกกับเก้าครับตามสูตรที่ผมทำแต่ผมลงไว้ในกลุ่มแล้ว ในชุดเต็มแต่หน้าเฟซผม ขออนุญาต ไม่วางนะครับ เพราะว่าผมถือเคล็ดอะไรบางอย่าง ท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆอย่าโกรธผมนะครับ อย่าโกรธนะฮะ ถ้าจะเลิกติดตามก็ไม่เป็นไรนะฮะผมบอกแล้วผมไม่ซีเรียสเรื่องยอดคนติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไร ทั้งนั้น ผมถือเคล็ดอะไรบางอย่างของผมอยู่ แต่ผมบอก บอกแบบคร่าวๆว่า ผมชอบหกกับเก้า หก กับเก้านะครับ ขออภัยท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับงวดนี้ผมขออนุญาตงดวางหน้าเฟซนะครับเอาไว้ ปีหน้า อ่าปีหน้านะครับปีหน้า ผมจะพยายาม คิด วิเคราะห์ให้ดีที่สุด จากมาก็เสียใจอ่าสวัสดีค่ะแอด ครับสวัสดีครับ ขออภัยท่านที่ติดตาม ใหม่ๆด้วยนะครับ งวดนี้ผมขออนุญาตงดนะฮะ งดหน้าเฟซนะฮะ บอกไว้แค่ว่ามีหกแล้วก็มีเก้า สองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยหกแล้วก็เก้า แล้วน้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ ส่วนตัวผมนะ น้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ บนครับบน <laughs> พี่บวร <laughs> เดี๋ยวปีใหม่เจอกันครับพี่ เดี๋ยวส่งรูปไปให้พร้อมลายเซ็น รูปกับลายเซ็นใช่ไหมพี่ อ่า ผมจัดให้ ช้าหน่อยนะครับช้าหน่อย งวดนี้ผมให้น้ำหนักไปที่ หกกับเก้า ผม ชอบเลขหกที่สุด หกที่สุดหกตัวเดียว หกตัวเดียวนะฮะ มาหรือไม่มาอย่าด่าอย่าว่ากันนะครับทุกอย่างมันเป็นไปตามการคำนวณตัวเด่นของผม โอเคนะครับ บ๊ายบาย